สวัสดีครับ นี่คือ Insight News มินดาไลฟ์สดชี้แจง ปมนักร้องโลก 4 ใบ หลังคนแห่พุ่งเป้า ออฟ ศุภณัฐพี่ชายคนสนิทพร้อมยืนยันไม่เคยคบกัน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อมีสาวปริศนาคนหนึ่ง ออกมาแฉว่าถูกนักร้องดังที่มีโลก 4 ใบทำท้องป่อง พร้อมปัดความรับผิดชอบ บอกให้ฝ่ายหญิงยุติการตั้งครรภ์ซึ่งสาวปริศนาคนดังกล่าว ก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการดังอย่างโหนกระแส ที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร สาวคนดังกล่าวได้ใช้ชื่อว่านางฟ้า พร้อมเปิดหน้าและเผยเรื่องราวทั้งหมดแบบไม่กัก แต่จู่ๆซึ่งนักร้องหนุ่มโลก 4 ใบนั้น หลายคนได้พุ่งเป้าไปที่หนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐแต่เมื่อวานทางด้านน้องคนสนิทของอ๊อฟ ศุภณัฐอย่างมินดามีทรัพย์สิน ก็ถูกชาวเน็ตจับโยงเข้าเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เพราะทั้งคู่นั้นเคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกัน อีกทั้งยังโดนจับจิ้นมินดาออฟอีกต่างหากทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาถามไถ่ถึงประเด็นที่มินดาออฟนั้นเคยคบกันเพราะคอนเทนต์ตามที่เป็นข่าวหรือไม่ ล่าสุดมินดาได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นดังกล่าว โดยเธอนั้นได้เผยว่าไม่เคยออกจากปากหนูเลยว่าเคยคบกับอ๊อฟ ศุภณัฐเวลาอ่านข่าวอย่าอ่านแค่หัวข้อต้องอ่านทุกบรรทัด ซึ่งระหว่างนั้นก็ได้มีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาว่า ถ้ามันไม่ใช่ความจริงเราอย่าไปให้ค่าเขาค่ะ การที่เราไปด่ามันทำให้เราดูแย่ในสายตาเขา ซึ่งมินดาได้มาตอบคอมเมนต์นี้ว่าสำหรับมินดาเอง มันคือคนนำคลิปปีที่แล้วกับคลิปปีนี้มาตัดต่อทำให้หนูเสียหาย โดยเป็นแอคผีเอาไปลงแล้วทำให้คนเข้าใจว่าหนูไปด่าเขา หรือทำอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้หนูรู้สึกไม่ดี แต่ถามว่าให้หนูทำยังไงอะคะ เพราะหนูเชื่อว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี เดี๋ยวเขาจะได้รับกรรมตอบแทน ต่อมาได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า พอดีไม่ได้อ่านค่ะ ฟังจากที่น้องให้สัมภาษณ์ ด้านมินดาชี้แจงอย่างหนักแน่นว่า ไม่มีค่ะพี่ อันนี้ไม่มี พี่อคติกับหนู พี่ไปหาเลยถ้ามีหนูให้พี่ถีบหน้าเลย ไม่เคยพูดค่ะ พร้อมเปิดโพสต์เก่าที่ออฟได้ทำการซื้อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ร่วมยินดีกับเพลงใหม่ของมินดา โดยเธอได้โพสต์ว่า เป็นแค่ละครฉากหนึ่งค่ะ ไม่ต้องอินนะคะ และได้พูดเสริมต่อว่า แล้วพี่อินกันทำไมคะ หนูไม่เคยลบนะคะ หลังจากนั้นหนูก็ลบโพสต์โปรโมทเพลงต่อ เพลงอย่างรักเลย ซึ่งพี่ออฟก็เคยตอบไปแล้ว ซึ่งก็ไม่เคยมีคำไหนที่หนูพูดว่าจะคบหรือเคยคบ มีแต่บอกว่า ณตอนนั้นเราเขาโสด พี่เขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาโสด แล้วเราก็รู้ว่าเราก็โสด มันเป็นคำถามที่ว่า คนโสดจะคบกันมันจะติดที่ใคร มันไม่ได้มีคำไหนบอกเลยว่า หนูจะคบกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ